ขจัดความสงสัยหากจะมีสิ่งใดที่ขัดขวางความสำเร็จของคนธรรมดาสามัญมากที่สุดสิ่งนั้นจะต้องเป็นเหตุผลเวลาที่เราอยากทำอะไรที่คนอื่นไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยคิดมาก่อนหรือไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนก็จะมีคนมีเหตุผลนับสิบคนมาบอกว่าทำไม่ได้ ด้วยเหตุผลนานประการเหตุผลเป็นสาเหตุหลักทำให้คนมีความกลัวการใช้ตรรกะในระดับจิตสำนึกจะบอกเราว่าหลายๆอย่างเป็นไปไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายความจริงแล้วไม่เคยมีเรื่องใดเป็นไปไม่ได้เหตุผลที่เราถูกสอนกันมา ทั้งจากที่บ้านและโรงเรียนหรือสถาบัานการศึกษาทั้งหลายบอกว่าเหตุผลคือหลักการคิดที่เป็นตรรก,กะกล่าวคือความเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเพราะต้องมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก่อนและจะต้องมองเห็นได้จับต้องได้ ทดสอบทางคณิตศาสตร์ได้สัมผัสด้วยเนื้อตัวร่างกายของเราได้เป็นตน้นหลายคนกังขาความสงสัยในความเป็นไปได้ถึงความสามารถของพลังดึงดูดอันเนื่องมาจากเจตนาลมอย่างแรงกล้าว่าเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีเหตุผลตามความหมายข้างตน้นแต่ลืมไปว่าการสัมผัสได้ ไม่จำเป็นต้องสัมผัสด้วยกายภาพเสมอไปความรู้สึกบางอยา่างต้องใช้ใจเท่านั้นเข้าไปสัมผัสสำหรับคนที่ต้องการสิ่งดีๆในชีวิตและอยากจะพิสูจน์ดูจะต้องกระจัดความสงสัยให้หมดสิน้นให้นึกอยู่เสมอว่าเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้มากที่สุดคือการที่เราสามารถเกิดมาบนโลก เป็นคนบนโลกใบนี้แต่ก็เป็นไปได้แล้วทำไมไม่สงสัยว่าเรามาจากไหนเราเป็นใครเกิดมาทำไมทำไมถึงต้องเกิดมาไม่มาเกิดได้ไหมทำไมเราสามารถคิดได้รับรู้ได้มีความสุขได้เศร้าโศกได้หัวเราะได้ก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ไหนหรือเคยมีเราอยู่หรือไม่ มนุษย์เป็นเพียงกลุ่มพลังงานธรรมดาธรรมดาที่ถูกจัดระเบียบด้วยพลังที่ไร้ขอบเขตที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งบางอย่างซึ่งมีศักยภาพเกินจินตนาการจึงไม่ควรตัดสินใจว่าอะไรเป็นไปไม่ได้เพราะไม่ใช่อำหนาจหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือจินตนาการร้องขอในสิ่งที่ต้องการ ให้เชื่อมั่นอยู่เสมอว่าอะไรก็ตามที่จิตใจมนุษย์สามารถจินตนาการเข้าถึงได้สิ่งนั้นเป็นไปได้ทั้งสิน้นพลังอำนาจแห่งจินตนาการนี้มีอยู่ในตัวเราทุทกๆคนเพียงแต่บางคนไม่เคยใช้หรือไม่กล้าใช้เพราะมีความสงสัยมาบดบงังซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายที่สุด จงปล่อยวางความสงสัยทั้งมวลไว้ให้เป็นหน้าที่ของพลังที่ก่อกําเนิดสรรพสิ่งจัดการหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมาให้การมีเจตนาลมอย่างแรงกล้ายอย่างเดียวไม่พอต้องศรัทธาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ต้องการสามารถเกิดขึ้นเป็นจริงได้อย่างแน่นอนโดยไม่ระแวงสงสัย ขอย้ำอีกครั้งในขั้นตอนนี้จึงต้องขจัดความสงสัยให้หมดสิน้นเมื่อใดก็ตามที่สงสัยให้หยุดคิดแล้วกล่าวย้ำกับตนเองว่ามันต้องเป็นไปได้แน่นอนอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาฝึกแต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเมื่อศรัทธาแก่งกล้าความสงสัยจะหมดไป เมื่อนั้นกฎแห่งการดึงดูดจะทำงานได้ดีในขั้นตอนนี้สิ่งที่จะต้องปฏิบัติคือจงเชื่อมัน่นว่าทุกอย่างที่เราคาดหวังเป็นไปได้แน่นอนห้ามสงสัยเด็ดขาดหากเรากล้าคิดและกล้าฝันถึงสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้แล้วรู้จักคิดซ้ำๆถึงสิ่งนั้นอย่างเชื่อมัน่น ปรัศจากความสงสัยก็จะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นรูปธรรมที่เป็นไปได้ผ่านช่องทางที่หลากหลายไล้รูปแบบตายตัวชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่งดงามจนบัดนี้เรายังไม่รู้ว่าความซับซ้อนของการมาอยู่ที่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไร ความจริงแล้วขอให้เชื่อเถิดว่ามีพลังบางอย่างจัดระเบียบไว้แล้วอย่างสอดคล้องต้องกันเราใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับคำถามที่ว่าอย่างไรยังไงซึ่งเป็นคำถามที่ทสะกดชีวิตไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้านั่นไม่ใช่ภาระหน้าที่ของเราหน้าที่ของเรามีเพียง การร้องขอสิ่งที่ต้องการจริงๆจดจ่ออยู่กับมันแล้วจักรวาลพระเจ้าพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งหรือแล้วแต่จะเรียกชื่อจะเปิดนำหนทางสิ่งนั้นมาให้เราเองคำว่าอย่างไรเป็นหน้าที่ของพลังนั้นแล้วในที่สุดความมาศจ,จรรั์ในความเป็นไปได้ในทุกๆเรื่อง ก็จะคลีคลายเปิดเผยออกมาเจนเน็ตมอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังส่นสะเทือนของจักรวาลและการทำงานของกฎแห่งการดึงดูดกล่าวว่าแทนที่จะใช้เวลาที่มีค่าทั้งหมดไปกับการวางแผนปฏิบัติการเพื่อบรรลุเป้าหมายให้แบ่งเวลามาสักสองสนาทีหมกมุ่นอยู่กับผลลัพธ์ที่ต้องการ จินตนาการถึงสิ่งที่เราจะได้รับสนุกสนานกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามีความสุขกับความคาดหวังของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วปล่อยให้ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นจนดึงดูดหนทางมาสู่คุณคุณมอยกล่าวอีกว่าหลังจากปล่อยจินตนาการที่เข้มขน้น ไปล่องลอยในอากาศแล้วให้สร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นแม้จะเป็นการเสแ็จแซงก็จำเป็นทำสิ่งที่ต้องทำตามปกติแล้วจัก,กรวาลจะเปิดเผยหนทางให้คุณเองจงเชื่อมั่นแล้วปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นปล่อยให้อนาจักรของคุณอยู่ในเอื้อมหัดของจัก,กรวาลจากนั้น จงเตรียมพร้อมที่จะประหลาดใจบ๊อบโดนนักอภิปัชญาชาวอเมริกันกล่าวว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนประกอบด้วยพลังงานเหนือหนังมังสาของเราก็เช่นกันและพลังงานในจักรวาลทั้งหมดนี้ก็เชื่อมต่อเกี่ยวโยงถึงกันจักรวาลสร้างส,สรรค์สรรพสิ่ง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยมองไปรอบๆตัวเราจะพบว่าต้นไม้ก้อนหินอากาศโลกทุกๆสิ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยปัจจายความเครียดไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหรือการวิเคราะห์มากมายเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นไม่ว่ามนุษย์เลือกที่จะเชื่ออย่างไรในเรื่องนี้ก็ไม่สำคัญ สรรพสิ่งยังคงเกิดขึ้นอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายอะไรเลยคุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่แสดงออกผ่านพลังแห่งความคิดมีพลังสร้างสรรค์เหมือนกับสิ่งที่คุณมองเห็นอยู่รอบๆตัวสิ่งเดียวที่จำกัดศักยภาพของเราคือระบบความเชื่อของตัวเราเองทุกๆสิ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณคือสิ่งที่คุณแปลความหมายทั้งสิ้นคุณใส่ความหมายเข้าไปใส่อารมณ์เข้าไปใส่ทุกๆสิ่งเข้าไปทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นความคิดคุณทั้งสิ้นความหมายตามตัวอักษรก็คือคุณเอาพลังงานของข้อมูลไปแปลสภาพเป็นความจริงของคุณอะไรที่คุณคิดว่าจริง แท้ที่จริงแล้วก็คือข้อตกลงใจของคุณเองว่าเป็นจริงนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เรากําหนดให้ชีวิตมีรูปร่างหน้าตาตามที่เราได้ให้ความหมายแล้วบอกตัวเองว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นไปได้หรืออะไรเป็นไปไม่ได้เราเรียนรู้การให้ความหมายจากบุคคลอื่นเช่น ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสถาบันการศึกษาและสิ่งแวดล้อมขณะที่พวกเขาเหล่านั้นก็มีระบบความเชื่อที่จำกัดในการพิจารณาว่าเป็นอะไรอะไรเป็นจริงซึ่งระบบความเชื่อที่จำกัดนี้แพร่กระจายเหมือนเชื้อโลกโดยเราเองก็ไม่รู้สึกตัวว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หากเรากล้าที่จะตื่นขึ้นแล้วเปลี่ยนระบบความเชื่อเสียใหม่เราก็จะรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งสิ้นเพราะจัก,กรวาลสามารถทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการให้เกิดขึ้นจริงได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายนะักโปรดจำไว้ว่าจะยังไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นจนกว่าคุณจะสร้างความฝันเกิดขึ้นก่อน ความฝันจะเป็นจริงได้จะต้องสร้างภาพในใจให้ชัดเจนปัะสะากาข้อสงสัยดร์แอนเนตโคบีนักบำบัดทางจิตค้นพบว่าการทำความฝันให้เป็นจริงนอกจากสร้างภาพในใจที่ชัดเจนแล้วยังจะต้องสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้นด้วย ทั้งยังต้องขจัดความกลัวและความลังเลสงสัยออกไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนและเฝ้าสังเกตอารมณ์ตัวเองตลอดเวลาจงเฝ้าระวังความกลัวของคุณความกลัวกับความสงสัยอยู่คู่กันเสมอแต่อันตรายของความกลัวมีมากกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจดจ่ออยู่กับความกลัวพลังแห่งเจตนาลมก็จะทํางานจิตใต้สํานึกก็จะนําความกลัวไปสร้างเป็นพลังสั่นสะเทือนออกไปดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆที่คุณกลัวให้เกิดเป็นจริงขึ้นลองสังเกตดูคนที่พูดถึงและกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บชนิดใดชนิดหนึ่งก็จะเป็นโรคนั้นในมีช้า คนปล่อยเงินกู้กลัวลูกหนี้เบีย้ยหนี้ไม่ช้าก็จะเป็นจริงตามนั้นคนกลัวสอบตกเชื่อได้เลยว่าโอกาสสอบผ่านมีน้อยเต็มทีคนกลัวผิดหวังความสมหวังจะไม่มีวันมาเยือนหากคุณกลัวความล้มเหลวคุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จสรุปก็คือ ไม่ว่าคุณกลัวอะไรสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจงจับตาความกลัวในใจคุณอย่างใกล้ชิดกำจัดมันให้สิ้นไปในทันทีที่เริ่มมีความกลัวเพื่อให้ความฝันของเราเป็นจริงเร็วขึ้นนอกจากกำจัดความสงสัยและความกลัวแล้วเรายังจะต้อง